เราจึงไม่กราบพวกติลถีนอกรีดนอกรอยพวกโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองทำลายศาสนาง่ายๆ ตั้งใจของฆราวาส เห็นพระไปจับเงินจับทองขุดดินดาหญ้าจะกราบทำไม อีพวกหน้าด้านพวกมีความละอาย เห็นไหมล่ะใจหลวงปู่เป็นอย่างนั้น มันหน้าด้านขนาดนั้นเลย มันกล้าทำขนาดนั้นเฉยเลย เขากราบเขาเขากราบอะไร เฮ้ยเขาไม่ได้กราบครูบาอาจารย์กราบพระกราบสมณะเหรอมันกราบสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งหรือไง นั่นแหละที่หลวงปู่พูดตลอดตลอดหลวงปู่ก็พิจารณาไต่ตองตัวนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสหลวงปู่ก็เลยซัดในใจเลยว่าพวกพระเหลืองห่มหมาเขาใจยัง ถึงวันนี้ที่เราเป็นพระมันก็พูดยากใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นโอ้ยพวกพระเหลืองห่มหมาเราว่างี้พูดถึงให้ฟังอย่างนี้เป็นฆราวาส พวกพระเหลืองห่มหมา เราพูดอย่างนี้เราคิดเราอย่างนี้กูจะกราบทำไม ไหนล่ะพระไหนล่ะสมณะที่เทที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เราจึงก็ไปกราบหลวงปู่พวงสุขินทริโย พระครูบาวังคณานุศาสตร์กลุ่มนั้นที่เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นแหละเราจึงจมปลักอยู่กับพระสายป่า แต่เห็นพระไปจับเงินจับทองใช้เงินใช้ทองซื้อของซื้อของหมื่นเมาซื้อพวกซื้อเบียร์หรือว่าซื้ออาหารกินนี่โอ๊ยกลับมาทำไมมันไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ นั่นมันบวชมาเพื่อทำลายศาสนา ถึงวันนี้ก็เต็มโลกเต็มสงสารเนี่ยพระเล่นบั้งไฟพระเทศเลเทศเสียง สารพัดดังที่เห็นพระพาอุบาสกาสร้างพญานาคใหญ่ไว้กราบไว้ไหว้มีแต่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย เป็นผู้วิเศษหรือไง สร้างเครื่องรางของขลัง ออกจำหน่ายใจแจกว่าเลือดว่าประเสริฐฟันเตงไม่เข้ารุ่นเหนือกรรมรุ่นเหนือโลกว่ากันไป เอาศาสนาไหนมา เห็นอาจารย์เบียร์แล้วก็เลยชอบตัวนี้แหละกล้าชน เป็นผู้มีสติกำลังปัญญาเป็นเลิศแตกฉาน เราก็เลย สาธุการ พูดถึงว่าเชียร์อยู่ห่างๆเพราะเรานั้นไม่ใช่พระเด่นพระดังนี่ เราไม่ได้รู้จักใครนี่ เราไม่ได้จิตสายนั้นสายนี้นี่ แต่เราอยู่ป่าอยู่เขานี่ตั้งแต่ที่เราบรรพชามาตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง คงจะเป็นบุญภาวนาบารมีที่หลวงปู่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ในอดีต หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเข้าฝันตั้งแต่ออกบรรพชา นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน นี่ก็คือแปลกมหัศจรรย์ที่สุดนะ ในสมัยนั้นหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดท่านยังไม่ได้ละขันนี่ นู่นในป่านู่น เอ๊ะมาได้ยังไง ขนาดฝันนั้น เราไม่เชื่อเลยฝันเฉยๆจะไปเชื่อได้ยังไง เรานี่ใจเราเนี่ยไม่ได้เชื่อความฝันนี่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ขนาดครูบาอาจารย์ห้ามนะ เอ้ยเพิ่งบวชใหม่จะเข้าป่าเห็นไหมล่ะ จะเข้าไปธุดงค์มีแต่เป็นบ้า เลิกหยุดภาวนาซะครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านว่า คนภาวนามันจะเป็นบ้า เห็นไหมล่ะว่าเราเราก็จัดคืนขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม กรรมที่สร้างมาทางบ้าก็ปล่อยมันบ้ากรรมที่มาสร้างมาทางดีมันก็สามารถส่งมรรคส่งผลเออมรรคผลไม่มีแล้ว มึงเลิกคิดซะมึงอย่าบ้า เราไม่ฟัง เพราะเราไม่ได้เชื่อ ครูเชื่อบาง่ายๆ หลวงปู่จะเชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้น เห็นไหมล่ะเราก็เรียนกันทุกคนนี่ศึกษากันทุกคนนี่ ตราบใดที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะอานนท์ นี่นะ กันนี้กันเดียวพอเลย เห็นไหมล่ะมรรคแปดคืออะไรคือศีลสมาธิปัญญา ศีลวิสุทธิศีลต้องสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง สมาธิวิสุทธิสมาธิต้องสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปัญญาวิสุทธิปัญญาต้องสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง แล้วก็ เอาตรงนั้นแหละเป็นเครื่องวัดของเรา เดี๋ยวเราจะไปเชื่อใครล่ะ ฮะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าให้เชื่อครูบาอาจารย์ นี่ครูบาอาจารย์กินเหล้าจะไปเชื่อเหรอครูบาอาจารย์มีเมียจะไปเชื่องั้นเหรอครูบาอาจารย์เล่นบั้งไฟอย่าให้ไปเชื่องั้นเหรอ นั่นในเรื่องของเรื่องมันเอ้ยนี่มึงเคร่งเกินไปไม่ได้เคร่ง เคร่งที่ไหนนี่คือความเคารพ อีพวกตัวต่างหากมันบ้า นั่นในเรื่องของเรื่องมัน กี่พรรษาล่ะ สี่สิบห้าสิบหกสิบพรรษา ความบ้าบอคอแตกมันก็ยังเกิดอยู่นั่น นี่เหรอสากยบุตรพุทธชิโนรสพวกทำลายศาสนาต่างหากเราคิดของเราจะเป็นฆราวาสนู่น นี่เราจึงไม่ลงใครง่ายๆไง นี่จะไปกราบใครล่ะ ไปไปกราบครูบาอาจารย์ก็พูดแต่เรื่องก่อสร้างเท่านั้นแหละไหนล่ะพูดกันเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องภาวนาเป็นยังไงล่ะ เรื่องจิตเป็นยังไงล่ะจิตพลิกสัญญาเป็นยังไงล่ะจิตที่มันไม่เอาอะไรมันละมันวางทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเป็นยังไงล่ะ นี่ภาคปฏิบัติ หลวงพ่อบวชมาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์โดยถ่ายเดียว อย่างนั้นก็ยกไว้ทางโลกให้อาจารย์เบียร์ก็ลูกศิษย์ลูกหาจะสาธุด้วย ดีใจที่มีอุบาสกผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกแตกฉานในการแสดงธรรม สมัยพุทธกาลนี่ไม่ใช่ธรรมดานั่นน่ะเราศึกษาดูที่ฆราวาสญาติโยมช่วยพุทธศาสนาไม่ใช่ธรรมดานะดูพระนางวิสาขาดูมิถิกาเศรษฐีเศรษฐีก็ดูผิวว่างข้างนันทิยเศรษฐีดูที่ราชามหากษัตริย์ ไม่มีไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตำหนิ เห็นไหมพระพุทธเจ้าตำหนิพระพระพุทธเจ้าตำหนิพระนางวิสาขาไหมล่ะ พระพุทธเจ้าตำหนิ พระไอ้บิณฑิกาเศรษฐีไหมล่ะตำหนินันทิยเศรษฐีไหมล่ะไม่เห็นมี มีแต่มีแต่บอกว่านี่ผู้ที่เชื่อถือได้ เวลาพระไม่ดีก็นี่ขอพระพุทธเจ้าข้า พระรูปนั้นเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้าพระรูปนี้เป็นอย่างนี้ไม่สมควรพระพุทธเจ้าข้าเออไม่สมควรเลยเออเรียกประชุมสงฆ์ ตั้งพระวินัยขึ้นมา เห็นไหมล่ะ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง เห็นเป็นโยมจะมาสอนพระ วกเข้ามาดูหัวใจตัวเองนั่นดูสารรูปตัวเองหรืออย่างว่าเป็นพระเป็นสมณะ หรืออย่าง หลวงพ่อจะถามอย่างนี้นะ ศีลวิสุทธิหรืออย่างสมาธิวิสุทธิหรืออย่างปัญญาวิสุทธิหรืออย่าง พร้อมหรือยังที่จะเป็นพระเป็นสมณะที่จะไปประกาศจับจ้วงโยมเขานั่น โยมเขาจะทำยังไงเขาก็ไม่ได้เป็นที่จะบอกว่าน่าเกลียดเหมือนเป็นพระ เราจึงไม่อยากให้อาจารย์เบียร์บวชนั่นเอง นั่นน่ะถ้าบวชมามันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ มันต้องทำอะไรขึ้นต้องอะไรล่ะละเวทระวังเพราะเราเป็นพระเป็นสมณะจะจุงแกล้งเลยไม่ได้แต่วันนี้ทำไมจึงพูดได้ถึงอาจารย์เบียร์เพราะด้วยเหตุที่ว่า เรื่องราวต่างๆกับพระปีนเสากับหมู่กับพวกกลุ่มนั้นได้ลงเอยกันแล้วไง เราก็พลอย ตกบันไดพลอยโจรหรือว่าติดหางท้ายติดหางเบอร์เข้าไปด้วย โดยที่เราก็ไม่รู้เพราะก็ไปตัดต่อกันเทศเราต่อต่อต่อไปไงที่เราไม่รู้นะเพราะหลวงปู่เทศแล้วก็แล้วเลยไม่รู้ว่าเทศเรื่องอะไรบางวันนี่นะเพราะเทศด้วยความบริสุทธิ์เข้าใจแค่นั้นเวลาที่เราเทศเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาประเทศชาติบ้านเมืองและสถาบัน เพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์ด้วยพระวินัย อยากจะถามพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนี่ ต้องการความสามัคคีหรือไม่ นี่เรื่องของเรื่องมันถ้าต้องการความสามัคคีต้องการเป็นพระเป็นสมณะพระวินัยมีอยู่นี่ แต่ทำไมใจจึงอัปปีขนาดนั้นหลวงพ่อก็จะถามเลยนั่นน่ะหลวงพ่อไม่ได้บวชมาแบบนี้นะ นี่เนี่ยที่บอกว่าเราไม่อยากจะมายุ่งกับทางโลกแต่ทางโลกมายุ่งกับเรา อย่างนั้นหลวงพ่อก็สร้างวัดเลยที่ ศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วที่ เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะสร้างก็สร้างให้สมบูรณ์บริบูรณ์สมควรพอดิบพอดีเห็นไหมล่ะเหมือนจานเบียร์ว่าถูกต้องไหมนั่นน่ะ สร้างโอ้ใหญ่โตมโหฬารเป็นที่นอนของหมาขี้เรื้อนแค่นั้นเองมันก็ถูกต้องทั้งหมดเลยนะเห็นไหมล่ะพี่พี่นาดูที่นั่นน่ะเป็นไหมล่ะไอ้นี่วัดป่าห้วยลินนี่นี่เล็กๆนี่แล้ววัดดับป่าวันตาได้ท่านสร้างใหญ่ไหมล่ะ นั่นน่ะ จนออกสงเคราะห์โลกเอาทองคำช่วยชาติหลวงตาบัวค่อยสร้างภายนอกนี่โดยที่มีอุบาสกอุบาสิกาขอเรียกขอเล่าท่านก็อนุญาตปั๊บเลยนั่นน่ะเห็นไหมล่ะได้สร้างอะไรมานู่นโรงพยาบาลนู่นนู่นโรงเรียนนู่นดูแลคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากนู่นเห็นไหมล่ะเงินทองขนไปขนไปพวกทหารพวกตำรวจต้น ข้าวของเงินทองขนขนไปขนไปนะเห็นไหมล่ะถ้าบริสุทธิ์ไหมล่ะ ถ้าไม่เอาอะไรก็ใครเหตุผลเหนือชีวิตเนี่ย